พร้อมขับ
เดี๋ยวพี่ไปกดไลค์ให้
ไม่เอา
นี่แล้วพริกเนี่ยนี่ของเก่าเนี่ย
จริงไม่จริงๆอะไม่ต้องไม่ต้องอันนั้นก็ได้
เนาะเอาพริกของเก่าก่อน
ไม่ต้องพูดก็ได้
เออ
เพราะว่ามันจะมีหนังสือพิมพ์ตอนเรียน YouTube อยู่
อืม
ใส่อะไรเท่าไหร่เท่าไหร่ รวมๆกันแล้วก็มิก จบ
มีผงแล้ว
นี่แม่นางใส่อะไรครับ
กระเทียม
กระเทียม
ไม่จะใส่ให้เต็ม
อันนี้ไม่ต้องดองนะคะแค่ปอกเปียก
แปลกเปียก
จะเข้าใจ โอ้ย น้ำตาล
น้ำตาล
หนึ่ง เท่าไหร่วะสิบ
อืมสิบสิบ
สี่ ห้า
ตายละหวานตายฮาเลยบ้านี้
เก้า สิบ
อันนี้น้ำมะนาวอยู่นี่
เกียร์
น้ำมะนาว
เกียร์
ระวังเม็ด
เกียร์หนึ่งช้อนโต๊ะ
เกียร์หนึ่งซ้อนครับหนึ่งซ้อน
เลยเดียว อันนี้ผงชูรส
ผงชูรสครับ
หนึ่งช้อนหน่อยโอ้ค่ะ
ใส่หลายแซ่บหลายครับใส่หลายแซ่บหลาย
สี่
ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
เซลมันใหม่เดี๋ยวมันลืม
ผงชูรสครับผงชูรส
น้ำปลา
ปกติใส่ไปสามขวดครับ มื้อนี้บ่มี หาซื้อบ่ได้ ใส่ไปสามช้อนพอ
พี่ว่านะถ้าเราลงยูทูบจริงๆนะฮ่า
บ่เหลือแล้วลงอีหลีแล้ว
เจ็ด
จริงดิ
แปด เก้า สิบ
เข้มปัตตาไดเลยบัดนี้สิบช้อน
อันนี้ส้ม
อันนี้น้ำหยังครับน้ำหยัง
น้ำส้มค่ะ
น้ำส้มครับน้ำส้ม
ปกติก็ใช้ไซส์
เฮ้ยรู้นะมันเลอะหมดแล้ว
เชฟกูเมาแท้เลย เมายาฆ่าหรือเมาหยัง
หก นี่ในหัวอะไรไว้บีบน้ำส้มก็สิว่าลง เจ็ด แปด เก้า สิบ
เม็ดเม็ดระวังเม็ดเยอะ
ดูดูเม็ด
เม็ดก็หลายแท้
ต้องมีมันพักขึ้น
บางได้ดวงช่วยก็แดกเม็ดไปครับลูกค้าก็ได้
ดูปัญญาค่ะ หนูไปกับมันไม่เป็นเลย
แล้วแต่บุญ แล้วแต่บุญกรรม
แนวหนูมันไม่ใช่แนวนี้เลย
สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ
อันนี้ยังครับ
ผักชี
ผักชี
ไทย
ไทย แม่งวิธีการเด็ดแล้วเป็นตาแซ่บ ขี้มือล้วนๆ
เสร็จ
ถึงเวลาโอกาส เลิกมาถึงแล้ว
หนีผักชี ฟ้าหนีผักชี
อีหลีบ่
นี่
ข้างนี้ข้างนี้เหรอ
หนีทางนี้ ตบลงไปหมดเลย
ได้แดกบ่เนาะ
เมื่อกี้ยัง
เอาละมั้ง
เอาผักชีลงไปด้วย
<laughs>
ผักชียังพันอยู่กับไอ้นั่นยังไม่ยอมคนไม้มันเลย
ไป จบ
จบครับจบ ต่อไป
ซิม
คือการชิม
ไม่ต้องตักออกมาเยอะตักมานิดเดียว
เป็นขั้นตอนที่น่ากลัวที่สุด
ขยับออกมาหน่อยลูกเดี๋ยวมันหล่นลงไป
ขาดอะไร
คือบ่นัวว่ะ
บ่นัวครับเหลือแต่ปลาแดกแล้วบัดนี้
ทำไมต้องเป็นฉันทุกทีเลยวะ ไม่เอาไอ้โจ้นู่นไม่เอาเอานู่นก่อนโจชิมก่อน
คือ
ไม่เอา
ไม่ไม่
บ่นัวบ่เปรี้ยว
เอาแล้วสงสัยมันสิหวานเกินไป
บ่จี๊ดจ๊าดเนาะ
เผ็ดแล้วนะ
เนาะ
คุณ
เอาให้โจชิม
ก็หวานแล้ว
คุณชาคิดว่าไงครับ
อ่าเจ้าของอ่ะดูที่หน้าตาก่อนละกันดูที่หน้าตาเป็นไงน่ากินไหม
ปาโถ
โอ้
อย่าซูมกันซูมกัน
เห็น เห็นแค่สี น้ำจิ้มนี้ก็รู้สึกได้ถึงรสชาติความอร่อยอ่ะ
เห็นสีเขียวนี่นึกถึงธรรมชาติ เห็นสีแดงนึกถึงพระอาทิตย์
อ่าลองชิม รสชาติเป็นไง
แซ่บเวอร์
เออมันนัวว่ะ
หน่อยเขาว่าบ่นัว
ปลาแดกมาใส่ เอาโมแมน
บ่นัวบ่เปรี้ยว
เปรี้ยวหรือยัง
เปรี้ยวอยู่หน่อยหนึง
เปรี้ยวอยู่นะหนูอ่ะ
มันบ่จี๊ดอ่ะ มันไม่จ๊าดอ่ะ
หวาน
หวานอย่างเดียว
อืม
หวานต้องแก้เอาเค็มตัดปะ
ไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวหน่อย
เค็มอีก
สรุปเพิ่ม
เปรี้ยวอีกเค็มอีก
เพิ่มเปรี้ยวเพิ่มเค็ม
ไม่เผ็ดด้วยใช่ไหม
เออแต่ไม่เผ็ด
เออหนูว่ามันไม่เผ็ด
เอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวอีกอีกอีกอันนึงค่อยมาผสมเผ็ดเอาเอา
อันนี้เทเลย หรือว่ายังไงหรือ
ไม่เอาเอาอันนี้เอาเปรี้ยวใส่นิดนึงไหม
ไม่เทออกก่อนก็ได้จูเดี๋ยวต้องจบ
จบแล้ว
เอาจบแล้วครับ
จบแล้ว
จบแล้วโอเคครับ